ครับทีมงานโคกกองนครนะครับหรือว่ากอดก้อนเมฆนะครับเครือข่ายนะครับพี่น้องครับ โคก
กับที่มึงพี่เลี้ยง
กองนครนะครับ
ขอพรจากเจ้าที่เจ้าทาง ถอยหลังออกจาก ฐานจุด เรื่องการตลาดนาฐานคงจะเซ็นซับเรียบร้อย ลงตาตา
ครับโคกกองนครนะครับสามสิบหกสิบนะครับในกำกับนะครับ
โค้งของนครขอ
พี่เสนี่นะ ราคาสามเจ็ดนี่เดียว
ไปตรงตรง
นี่นะเจ้าเงินคนนึงน่ะ
สอง
เจ้ายังมวยกินเขาหรอบ่ ราคาสามเจ็ดแล้วเนี่ย
ว้าว โอ้ย โอ้ย มันเป็นแบบนี้
ถอดเร็วนะครับพี่น้องครับ
แต่มันผมว่าเนี่ยจะได้แล้วประธานเนี่ย
กองนครนะครับ
เริ่มได้บอกว่าตัวเขา
ถอดล่มเลยนะครับ
ครับประธานครับผมเราไปได้เลยนะครับชัดเจน
โอ้ คนถูกต้องแล้วเงินกับเงินหมด
สู้แล้วสู้ว่าไหวนะครับทีมงานโคกกองนครนะครับ
เสียต้องพูดอยู่นี่หรอก เดี๋ยวพูดอยู่เดียว เปิดตอนนอนแล้วจ้อยกันเลยจ้อยกันเลย
โคกก่องนครซึ่งที่ไทยคือใครกินต่างหาก
โอ้
จะออกมาแต่เย็นครับ